Hi สวัสดีค่ะนักเรียน มาพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ วันนี้มาในรายวิชาของการงานอาชีพนั่นเองค่ะ สำหรับรายวิชานี้นะคะ เรื่องที่คุณครูนำมาฝากนั่นก็คือ เป็นเรื่องของบ้านน่าอยู่นั่นเองค่ะ บ้านน่าอยู่จะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะต้องมารู้จักคำว่าบ้านก่อนค่ะ ว่าเป็นยังไง บ้านก็คือเป็นที่อยู่อาศัยของสมาชิกในครอบครัวนะคะ ในบ้านหลังหนึ่งจะมีห้องอยู่หลากหลายห้องมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าห้องที่บ้านนักเรียนกับห้องที่คุณครูนำมาฝากในวันนี้ จะมีเหมือนกันหรือเปล่า ช่วงห้องหรรษาพาเพลิน ห้องแรกนักเรียนคิดว่าจะเป็นห้องของอะไรนะ ไปดูเลยค่ะ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องนอนใช่ไหมคะ ห้องนอน ห้องนอนก็จะคือ ห้องที่ใช้ในการพักผ่อนหลับนอนนั่นเองค่ะ ในห้องนอนนี้ก็จะมีส่วนประกอบหลากหลายมากมายเลย เดี๋ยวเราไปดูว่าห้องนอนนี้นะคะ ประกอบด้วยอะไรบ้าง ห้องนอนของคุณครูจะประกอบด้วย เตียงนอน หมอน ของนักเรียนมีไหมเอ่ย ผ้าห่ม ตู้เสื้อผ้า หมดแล้วค่ะ ห้องนอนของคุณครูก็จะประกอบด้วย เตียงนอน หมอน ผ้าห่ม และตู้เสื้อผ้าใช่ไหมคะ ต่อมาในบ้านของคุณครูที่นำมาฝากนักเรียนวันนี้ ห้องนอนแล้วถัดจากห้องนอนก็จะเป็นห้องรับแขกนั่นเองค่ะ ห้องรับแขกก็จะเป็นห้องสำหรับใช้รับรองแขกผู้ที่มาเยี่ยมหรือมาหาเรา อาจเป็นห้องอเนกประสงค์ที่สมาชิกในครอบครัวใช้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันนะคะ เช่น อาจจะดูทีวี หรือฟังเพลง นั่งทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ ในห้องรับแขกนี้นะคะ ก็จะประกอบด้วย เก้าอี้รับแขก โต๊ะวางของ โทรทัศน์หรือทีวีนั่นเองนะคะ และเจกันดอกไม้ ว้าว ห้องรับแขกของคุณครูก็จะประกอบด้วย เก้าอี้รับแขก โต๊ะวางของ โทรทัศน์ และเจกันดอกไม้ แต่ห้องรับแขก จะมีไม่เหมือนกันนะคะ แต่ละบ้านอาจจะมีของประกอบด้วยไม่เหมือนกัน แล้วแต่บ้านแต่ละหลังนะคะ ต่อมาจากห้องรับแขก เราไปห้องครัวกันค่ะ ห้องครัว นักเรียนมีไหมเอ่ยบ้านนักเรียนห้องครัว ห้องครัวก็จะเป็นห้องที่ใช้ประกอบอาหาร ซึ่งมักจะอยู่ด้านหลังของบ้าน เพื่อไม่ให้กลิ่นอาหารของเรารบกวนนั่นเองนะคะ เรามาดูว่าห้องครัวของเรานะคะ จะประกอบด้วยอะไรบ้าง ที่หลักๆเลยนะคะ ที่ห้องครัวเราต้องมีก็คือ เตาในการประกอบอาหารนั่นเองค่ะ ต่อมา ตู้เย็นค่ะ ตู้เย็นเอาไว้สำหรับแช่ของสดนะคะ ต่อไป ก็คือ อ่างล้างจานนั่นเองค่ะ ที่จะประกอบหลักๆก็คือบางบ้านอาจจะมีโต๊ะรับประทานอาหาร เก้าอี้รับประทานอาหารนะคะ ก็จะมีที่แตกต่างออก จากของคุณครูไปนะคะ ต่อมามีห้องนอน ห้องรับแขก ห้องครัวแล้ว และที่ขาดไม่ได้อีกห้องนึงก็คือห้องน้ำนั่นเองค่ะ ห้องน้ำขาดไม่ได้เลยนะคะ ห้องน้ำก็คือห้องที่ใช้ชำระล้างทำความสะอาดร่างกาย และใช้ในการขับถ่ายนั่นเองค่ะ ห้องน้ำของคุณครูนะคะ ก็จะประกอบด้วย อุปกรณ์ในการอาบน้ำ อุปกรณ์ในการอาบน้ำมีอะไรบ้าง ก็เช่น สบู่ ยาสระผม อะไรอีกคะ แปรงสีฟัน ยาสีฟัน นะคะ นั่นก็คืออุปกรณ์ในการอาบน้ำนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ก็จะประกอบด้วย ถังใส่น้ำ และขันนะคะ ขันกับถังใส่น้ำก็จะมาคู่กันเลยนะคะ มีแต่ถังใส่น้ำแต่ไม่มีขัน ก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ และบางบ้านนะคะ ก็จะมีฝักบัวนั่นเองค่ะ บางบ้านจะไม่ใช้ถังใส่น้ำ แต่จะใช้ฝักบัวแทนในการอาบน้ำก็เป็นการสะดวกสบายอีกอย่างหนึ่งนะคะ และอีกอย่างหนึ่งเลยที่ขาดไม่ได้ในห้องน้ำเลยนะคะ ก็คือโถสุขภัณฑ์ โถสุขภัณฑ์นี้ ก็คือใช้ในการขับถ่ายค่ะ ซึ่งโถสุขภัณฑ์นี้นะคะ ก็จะมีอยู่ด้วยกันอยู่2แบบนะคะ นั่นก็คือแบบนั่งยองนะคะ นักเรียนเห็นไหมคะ แบบนั่งยอง หรือที่เราเรียกว่าคอห่านนั่นเองค่ะ และอีกแบบหนึ่งก็คือแบบนั่งราบค่ะ แบบนั่งราบเราจะเรียก โถสุขภัณฑ์แบบนั่งราบนี้ว่าชักโครกนั่นเองค่ะ บ้านนักเรียนมีแบบไหนกันเอ่ย ลองไปสำรวจดูนะคะ ว่าห้องแต่ละห้องของนักเรียนประกอบด้วย อะไรบ้างและ มีเหมือนที่คุณครูให้นักเรียนวันนี้หรือเปล่า เรามาช่วยกันสรุปบทเรียนกันนะคะ สำหรับคำว่าบ้านนั้นนะคะ บ้านก็เป็นที่อยู่อาศัยของสมาชิกในครอบครัวค่ะ ในบ้านหลังหนึ่งจะมีห้องอยู่หลายห้องนะคะ ห้องนั้น ก็คือห้องนอน ห้องรับแขก ห้องครัว และห้องน้ำ แยกกันเป็นไปตามรูปแบบของการใช้งานนะคะ สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ คุณครูมีงานให้นักเรียนก็คือให้นักเรียนวาดภาพห้องในบ้านที่นักเรียนชอบมา1ห้อง พร้อมตกแต่งระบายสีให้สวยงาม นักเรียนก็ลองไปเดินสำรวจบ้านตัวเองสิคะ ว่าในบ้านตัวเองมีกี่ห้อง และห้องที่นักเรียนชอบมากที่สุดเลย ให้นักเรียนนำมาวาดในสมุดวิชาการงานนะคะ พร้อมระบายสีให้สวยงาม นอกจากวาดห้องแล้ว อย่าลืมวาดองค์ประกอบของห้องด้วยนะคะ ว่าห้องนั้นๆมีประกอบด้วยอะไรบ้าง เช่นห้องถ้านักเรียนชอบห้องนอน นักเรียนก็วาดห้องนอน ห้องนอนก็จะประกอบด้วยเตียงนอน หมอน อะไรอีกคะ ตู้เสื้อผ้า นะคะ นักเรียนลองไปสำรวจบ้านนักเรียนดูนะคะ ว่าห้องแต่ละห้องของนักเรียนประกอบด้วยอะไรบ้าง และห้องไหนบ้างที่นักเรียนชอบนะคะ เสร็จแล้วถ่ายรูปแก๊กแก๊กแก๊กส่งมาในไลน์ให้คุณครูนะคะ คุณครูรอดูอยู่ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณนักเรียนมากนะคะ ที่ตั้งใจเรียนและตั้งใจฟังคุณครูค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคาบต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ